กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงพี่พี่น้องเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อวอนะครับผมเนาะ สามงวดแล้วครับผมเป็นความฝันนี่สามงวดเข่าตรงเป๊ะเลยแบบบ่ได้กลับได้ ปีนไปใส่ครับผม บอกเก้าหนึ่งออกเก้าหนึ่งบอกสองสี่ออกสองสี่ครับผม ตอนงวดก่อนหนามูที่คุณพ่อวอฝันให้พ่อเที่ยงนั้นฝันว่างูไล่ตกสางนั้นพ่อเที่ยงจำบ่ได้งวดนั้นก็เข้าตรงเป๊ะคือกัน อ๋อเนาะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมานี่ครับผมฝันว่าผีแม่ยิ่งพาไปเก็บ ผลไม้ ไปเห็นเลขซีซีบ้านเลขที่ครับผมเพราะว่าได้ตีให้ว่าแม่ยิ่งก็เป็นก็เป็นซี ไปสองคนก็คือสองก็เลยตีให้สองสี่กับสี่สี่เข้าตรงเป๊ะครับผมโอ้ยเนาะครับผมเนาะงวดนี่พอที่เพราะว่าว่า ฝันแต่ต้องงวดต่อวีคผุนว่าสั้นพอเที่ยงกลับไปแล้วก็ฝันเลยว่าสั้นฝันคล้ายๆกับงวดที่มันออกสองสี่เลยมันใจแห้งครับผมได้ทั้งสามตัวได้ทั้งสองตัวครับผมเนาะแต่ว่าสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงจะพี่น้องไปฟังจากปากคุณพ่อว่าเองเนาะครับผมเนาะพุ่น แอดมินของเรากำลังตั้งกล้องอยู่พุ่นเนาะครับผมเนาะไปครับผมท่านผู้ชมบ่หลายยายห่างไปฟังน้ำกันครับว่าเป็นเลขตัวใดชุดใดถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ต้องไปฟังจากปากคุณพ่อว่าเองเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
แต่เพิ่นบ่ได้บอกเลขได้
เอาขึ้นให้
บัดพอกลับมาบ้าน
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เพิ่นได้เลี้ยวขึ้นหลัง
การนะครับ
เลี้ยวขึ้นหลังเห็นเลขสี่สี่
นี่นะคะงวดที่ผ่าน
แต่จึงครึ่งอยู่
คุณพ่อ
ครับ
นี่ค่ะคุณพ่อซื้อ เอฟ ซี มานะคะงวดที่ผ่านมาเขา
ผ่านมาเนาะคุณพ่อเนาะ
เข้าตรงตรงๆเลยค่ะสองสี่นะคะเนาะ
ครับหันมาปีนะครับคุณพ่อ
สองสี่
เขาตรงตรงเต็มเต็ม
พอเทื่อครับ ลดแต้มลงมาจากแต้มหนึ่งหรือสี่เนาะครับเนาะ
แมนแล้ว
สามตัวเลย
สองสามสี่
ที่ละกล้องแล้วทั้งคุณ
สุดยอดเลยครับเอาไปทั้งคุณข้ามครับคุณพ่อ ครับ คุณพ่อวอครับผม เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมาติดตามให้เด้อครับงวดวันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพัน
ฝันแม่นถ้าฝันย่ำได้เขาย่ำนั่นค่ะเจตังนี่แหละค่ะ ตัวจริงเสียงจริงนี่ค่ะพ่อวอ
เดี๋ยวพ่อแอมขอก่อน
ครับ
ได้เบิ่งอยู่
เอาอันนี้เบิ่งครับนี่ครับอ้าว
เอาพ่อ
เจตังเบิ่งนะคะ
โชว์โชว์อีกค่ะคุณพ่อโชว์ค่ะ
อันนี้นะคะเอฟ
นี่แหละค่ะตัวจริงเสียงจริงคนฝันแม่นค่ะ
ซี นะคะ อันนี้อันเดิม
เขามาสองงวดติดแล้วค่ะ
เย็นๆครับ
พ่อวอฝันแม่นนะคะ
หลายช่องนะครับเนาะ
เป็นงวดที่สี่บ่
โอ้
ครับ
งวดที่สี่พ่อ
งวดที่สี่แล้ว
ถ้าความฝัน
ที่สี่
ความฝันเนาะค่ะเนาะ
ฝันย่ำได้ออกย่ำนั่น
แต่ว่าพันแล้วมันบ่พันอีกได้ปะนี่
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้ว
ถ้าได้ฝันแล้วฝันเทื่อเดียวก็คือ
จบเลย
จบเลยก็คือแม่นโลด
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
พันทีเดียวแล้วเลย
มาพี่ครับ
บ่บ่พัน
คุณพ่อมาพี่
โอเค
ส่วนมากสิฝันต่อวีกต่องวด
บ่บ่
ค่ะ
เออต่องวดกับต่องวดกับ
ฝันว่าจะได้ค่ะคุณพ่องวดนี้
เอาเอาเลยบ่
ค่ะบอก เอฟ ซี ฟังเลยค่ะ
กราบสวัสดีครับพ่อกราบสวัสดีครับพ่อกราบสวัสดีครับ
ค่ะ
พันพันเมื่อบ้านเก่า
พันว่าเมื่อบ้านเก่า
แม่น เมื่อบ้านเก่าเมื่อหาพ่อได้ละพ่อมันก็ตายแล้ว
ค่ะ
แม่ก็ตายหมดแล้ว
ครับ
เหลือแต่เหลือแต่พี่แต่น้อง อันพี่น้องก็เพิ่นก็ถามว่ามาหาไผพ่อแม่ก็ตายหมดแล้วเอ้าตายเบิดก็บ่มีบ่มีพี่มีน้องบ่วะ
ครับ
ก็จะไว้หาพี่หาน้องเยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง
ค่ะพ่อ
พ่อพ่อเพิ่นก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกมาแล้วก็แล้วล่ะกูก็บ่เคยเห็นหน้ามึงจักเทื่อพุ่น
ค่ะ
มึงก็ไปอยู่ไปตั้งแต่หลายปีสิบปียี่สิบปีก็บ่เห็นหน้าจักเทื่อเนาะ
ค่ะ
ก็แม่นคำเล่านี่สิบปีจึงเมื่อเทื่อหนึง
บ่เคยเมื่อบ้านติค่ะ
แม่นบ่เคยเมื่อบ้านจักเทื่อ
ค่ะ
บาดเนี่ยบาดนี้เพิ่นก็นั่งกับแม่กับแม่สองคนล่ะ
ค่ะ
แม่กับแม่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 แล้วก็ว่า เออลูกมาหาพ่อหาแม่มันก็ดีตัวเราว่า มีหยังก็แต่ว่าลูกบ่มีหยังให้พ่อให้แม่ได้เงินค้ำกำแก้วก็บ่มี
ครับ
เออบ่มีก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่าเออบ่มีก็บ่เป็นหยังขอให้มาเยี่ยมมายามพ่อแม่ก็ดีใจหลายเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
บัดนี้จักผันไปจังได๋บัดนี้เมื่อว่าสิกลับไปเด้อคุณแม่เอ้ยบัดนี้พ่อสิกลับมันมาโดนบ่ได้บัดนี้ทั้งพุ่นก็ลูกหลานหลายคนเอออันเพิ่นก็ได้ว่า เดี๋ยวพ่อสิให้โชคเพิ่นน่ะเอ้าเกิดมา เกิดมาบ่เคยบ่เคยพ่อแม่เคยบอกเลขจักเทื่อเลย
ครับ
นี่นะครั้งแรก
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่โอ้ยหลายปีแล้วบ่เคยมีจักเทื่อตั้งมาอยู่นี่
ครับ
เออมีหยังสิหาให้ลูกให้เต้าพอได้เงินค่ารถค่าลาไปบ้านเออ มีเท่าหน้าแล้วว่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิให้แม่แม่แม่ก็เลยตอบว่า เออให้ลูกไปซะว่าซั่น
ค่ะ
เออมาดำถ้วยดำที่ก็ให้ให้มันไปซะเดี๋ยวมันสิบ่ได้มาอีกได้บัดนี้
ครับ
เออไปแล้วไปเลยได้บ่จ้ะก็บ่เคยบ่เคยเมื่อบ้านเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่จักเทื่อเพิ่นเพิ่นก็ได้เพิ่นก็ได้บอกว่าไอ้
บอกว่าจังไดครับ
บอกว่าเอาเด้อเพิ่นว่า
ครับ
นี่ล่ะครั้งแรกพ่อสิเอาให้ให้ลูก ให้ลูกรักษาเอาเพิ่นว่าได้
โอ้ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยว่า เอ้ามันเป็นพระเป็นหยังบ่พ่อรักษาเอาบ่แล้วเราว่า เป็นเป็นตัวหนังสือเพิ่นว่า
โอ้เป็นตัวหนังสือ
เป็นตัวหนังสือเพิ่นก็เลยบอกแม่ก็เลยบอกบอกมันตรงๆกันโลดมันสิรู้เรื่องอีหยังกันบ่
ค่ะ
มันบ่ฮู้ภาษาหยังดอก
ค่ะ
คนรุ่นใหม่มันบ่ฮู้หยังบ่คือรุ่นเก่าเด้
ครับ
เพิ่นเพิ่นก็เลยบอกว่าเก้าหกหนึ่งว่าซั่น
เก้าหกหนึ่ง
หนึ่ง
เก้า
เก้า
เพิ่นบอก
เก้าหกหนึ่งเลยครับท่านผู้ชม
เก้าเก้าหกหนึ่งบัดนี้พ่อพ่อบอกแล้วนี่พ่อก็พ่อก็ไป ไปเนี่ยแม่แม่ก็เลยว่า เอาหกสามนั่นแน่เพิ่นว่า
โอ้
หกสามน้ำแน่
โอ้ได้ได้ทั้งบนทั้งล่างในตัวงวดนี่
เพิ่นว่าหกสามนั่นแน่
โอ้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
แต่ว่า แต่ว่าหกหนึ่งอย่าลืมเลย
เก้าหกหนึ่งกับหก
ตัวเดียวกันเด้
ค่ะ
ค่ะหกกับเก่าตัวเดียวกัน
งวดก่อนผมว่าบ่มีบ่มีเก้ามันยังบ่มีเลย
พ่อนี่ว่าเก่า
แต่งวดนี้บ่แน่แล้วงวดนี้
สามเนาะ
หกหกสามกับเก้าสามก็ตัวเดียวกัน
อย่าลืมหกหนึ่งน้ำเด้อเราอ่ะ
เก้าหกหนึ่ง บอกแค่นั้นล่ะเพิ่นบัดนี้จักไปไสบัดนี้ ไปแล้วบ่เห็นบ่เห็นเราเนาะบ่เห็นเราที
บอกแล้วก็หายแวบไปเลย
หายไปหายไปเลยบ่ได้ก็ไปหาเล่นกับหมู่กับพวกไป เพื่อนไปโดนเตอจังผู้เมื่อขึ้นมาเอ้ากูพันตัวนี่วะ
ค่ะ
โอ้
ว่าว่าแต่พันอยู่บ้านแท้นอนพันอยู่ที่นี่พี่ก็มามันอยู่ศรีสะเกษนี่
จ้า
เอ้าว่าว่ามันอยู่พุ่นได้นี่
งวดนี้
ผมความพันความพันอยู่พุ่น
ค่ะ
เก้าหกหนึ่ง
ความพันอยู่พุ่น
ครับ
มา
เก้าหกหนึ่งหก
มาฮอดพี่ตื่นขึ้นมาจากผู้เมื่อว่าเอ้ากูพันตัว
แม่บอกไปเอียนผู้เดียว
บ่เคยพันจักเทื่อ
ค่ะ
พ่อฝันในจักคืนนะพ่อ
นี่นะ
แต่ออก
พันว่า
มาจากโรงพยาบาลนี่นะ
มือมือมือสองมือนี่มั้งนี่
ค่ะ
มือแรกตอน
แสดงว่าฝันตั้งแต่ตองวดเลยแม่นบ่พ่อ
เที่ยงมานั่นล่ะประเทืองมือกับมือเลย
อืม
เรื่องมาอะไร
เออแบบเก่าเลย
อ๋อแบบเก่าเลยฝันคล้ายๆคืองวดออกสองสี่เลย
แบบเก่าเลย
งวดนี้สิบ่แตกสามตัวพุ่นเนาะ
ฝันเมื่อบ้านเก่า
อืม
ฝันเมื่อบ้านเก่า
พ่อจำบ้านเลขที่บ้านเก่าได้อยู่
ก็สิบหก
อ๋อสิบหก
สิบหกคือกันอีก
แม่น
ความฝันอีก
บ้านเลขที่สิบหก
สุดยอดเลยครับ
เก้าหกหนึ่งบ้านเลขที่ก็สิบหกครับผม
ค่ะ
แม่บอกหกสาม
ค่ะ
จำว่าเพิ่นกลับให้ในหันเนาะหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะ
แม่น
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกัน
ครับ
อ่ะนะครับผมเนาะ
ครับ มาเบิ่งตัวเลขกัน
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกับแอดมินของเฮาครับผมจะเขียนสมุดสกายให้พี่น้องได้แคปหน้าจอยเบิ่งเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณหลายครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของพ่อวอประจำของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดเนาะครับผมเนาะเป็นผีพ่อกับผีแม่ครับผมเพิ่นบอก บอกเป็นตัวเลขได้ได้งวดนี้ครับผมจ้าพอเที่ยงจะให้พี่น้องสังเกตเด้อครับผม เลขพ่อวอนี่ที่เขาแม่นๆอีหลีเขาตรงเป๊ะๆอีหลีนี่คือเลขความฝันครับผม ถ้าความฝันฝันย่ำได้เลขออกตรงเป๊ะทุกครั้งเลย ปีนี้เป็นปีของพ่อวออีหลีครับท่านผู้ชม ปีหกแปดนี่เพิ่นจะฝันบ่อยครับผมฝันแทบทุกงวดเนาะแล้วก็เลขก็เข้าแทบทุกงวดคือกันครับผมเข้าทุกงวดแล้วบ่แม่นว่าแทบทุกงวดเนาะ เอ้าครับผมงวดนี้เก้าหกหนึ่งเด้อครับผีพ่อเพิ่นบอกครับผมเก้าหกหนึ่งหกหนึ่งนี่ก็กลับ กลับกันไปกลับกันมาเนาะครับผมเนาะก็ไปตรงกับบ้านเลขที่บ้านเลขที่ของคุณพ่อว่านี่ก็สิบหกคือกันเพราะว่าฝันว่าได้กลับบ้านเก่าไปหาพ่อหาแม่พ่อก็เลยให้มาครับผมเป็นเก้าหกหนึ่ง แต่ว่าระวังเด้อครับ มากหกหนึ่งกับมากเก้าหนึ่งใบน้ำเนี้ยจักหน่อยเนาะครับผมเนาะเพราะว่ามันบ่แน่ได้อาจจะ ตัดเลขหกหันหัวขึ้นเป็นเลขเก้าก็จะเป็นเก้าหนึ่งได้เนาะครับผมเนาะสองตัวนี่แม่เป็นคนบอกครับผมบอกว่าหกสาม หกสามอ้าวผู้ใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอยเบิ่งเด้อครับผมท่านใดแคปบ่เป็นกะเอาสมุดปากกามาจดไว้เนาะครับผมเนาะพอเที่ยงเองมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลหรือว่าแนวทางของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม ซื้อเก้าหกหนึ่งให้ถือสามตัวตรงๆนะครับผมเนาะตัดเหรียญหกหนึ่งหกสามให้ถือทั้งบนทั้งล่างเด้อครับผมท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีเงินมีข้ามกันสุขสุขคนได้ไปใส่หนี้ใส่สินเนาะสุดท้ายนี่พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชมพระเจ้าเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นของซอยขาซอยขาย ผู้ใดสังเกตว่าโอ้ช่วงนี้ขายของบ่ดี เห็นแต่เขาเจ้าขายเจ้าของอะไรแมงวันไว้ไวอยู่ลองหมูซ่าไปใส่เบิ่งครับผมสีผึ้งหนองช้าง ได้ไปแล้วขายของดีขึ้นท่านตาเห็นครับผม ได้ไปแล้วโชคลาภกระแลนน้ำกลนเนาะครับผมเนาะท่านใดได้เอาไปใส่ขาใส่ขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผม
สีเผิงน้องสร้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดโตไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ มเป็นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเห็น วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บานี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำนี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนโบเอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูนนี่ นี่ใบไม้คูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับ
เออ
เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบ องค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงอยู่ในหนองสร้าง
ครับ
คือไม้งิ้วดำเสียมาเห็ดจะมาร่วมเป็นสุดยอดของหนองสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิดตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสกเชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปี อยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรกอ่าอ่าถ่ายไปสองปู่รอดอ่าวัดกุดคูน
อืม
อ่าปู่รอดธรรมาทิโนนั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้พ้นมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรษัททิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมืองอ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเอ้ยปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา